ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาเสนอกระท่อมปลายทางนะครับ กระท่อมนั่งริมทางนะครับ ไม่ใช่ปลายทาง ซึ่งก็มีศิลปะอันสวยงามนะครับ ก็ชมกันนะครับว่ามันจะสวยงามยังไงนะครับ นี่เป็นไอเดียของชาวบ้านเลยนะครับ เนื่องจากว่าเขาก็จะหาวัสดุที่มีที่เหลืออยู่นะครับ ที่เขาจะโยนทิ้งทำฟืนทำถ่านแล้วนะครับ ก็จะเอามาทำเป็น กระท่อมริมทางครับ เป็นที่นั่งเล่น ซึ่งก็จะมีความสวยงามโดดเด่นเลยนะครับ ทุกท่านครับ ชมกันนะครับ ครับก็เป็นไอเดียนะครับ ไอเดียซึ่งก็จะมีลักษณะโดดเด่นของเขา มีที่นั่งด้วยนะครับ ที่นั่งอย่างสวยงามครับ ก็จะเป็นไม้แผ่นพื้นที่เขาจะวางนะครับ ก็เลยถ่ายให้ชมนะครับ ข้างบนเขาก็จะ ใช้แผ่นไม้ที่จะทิ้งแล้วนะครับ เอามาปูข้างบนนะครับ ส่วนเสา ส่วนเสาก็หาตามที่มีที่ได้นะครับ ซึ่งจะเป็นเสา ก็จะเป็นเสาไม้ทั่วไปนะครับ อาจจะเป็นไม้ยูคาไม้ที่เขาทิ้งแล้ว ซึ่งก็ อาจจะหมดประโยชน์แล้วนะครับ ก็เลยเขาก็คงจะเอามา ทำเป็นกระท่อมนะครับ ก็ชมให้เป็นศิลปะนะครับ ทุกท่านครับ ก็จะเป็นความโดดเด่นของเขาเลยนะครับ เนี่ยก็หาดูยากครับ ก็บางส่วนก็จะมี ก็จะมีปลูกปลูกพันไม้ด้วยครับ ข้างล่างก็จะเป็นพันไม้ ซึ่งก็หาวัสดุที่มีนะครับ เอามาทำเป็นแท่นปลูกนะครับ ในจังหวะนี้ก็จะมองเป็นความสวยงามนะครับ ยังไงก็มองให้สวยงามแล้วกันนะครับ ทุกท่านครับ ในจังหวะที่แสงอาทิตย์ส่องมาก็ดูดีนะครับ ดูดีเพราะว่าเป็น เป็นความสะอาดอย่างหนึ่งนะครับ เจ้าของเขาคงจะทำความสะอาดอย่างดีนะครับ เนื่องจากว่าเขาใช้วัสดุที่ทิ้งแล้วก็เลยมองดูเป็นสิ่งที่สะอาดตาจริงๆ ก็น่านั่งเล่นนะครับ แต่ว่าอาจจะแดดร้อนในยามกลางวันเราแต่เราจะไปมองในจุดนั้นนะครับ มองในไอเดียที่คน คนคิดขึ้นมานะครับ ผ่านมาก็เลยเห็นก็ว่าเออไอเดียตัวนี้ดูสวยนะครับ ก็เลย นำมาเสนอนำมาชมนะครับ เพราะว่าหาดูไม่มีแล้วนะครับ ก็จะมีแต่สิ่งที่สวยขึ้นไปนะครับ สิ่งที่ประดับประดาด้วย วัสดุที่มีก็คงจะหายากนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นการปลูกปลูกก็เรียกว่าปลูก สิ่งประดับประดานะครับ อาจจะเป็นการปักเสาธงด้วยนะครับ เสาธงก็มี นี่คือไอเดียนะครับ ส่วนต้นไม้ก็จะเอากระติกนะครับ อาจจะอาจเป็นกระติกพลาสติกเอามาใส่แล้วก็จะเป็นการปลูกต้นไม้ครับ เพื่อที่จะทำให้มีความสวยงามครับ ส่วนเสาหน้าหลักก็จะเป็นเสารั้วเก่าสมัยโบราณนะครับ เมื่อสมัยปู่ย่าตายายก็จะใช้เสาหลักนี้นะครับ ใส่เป็นเสาที่เจาะรูเพื่อที่จะ อาจจะเป็นเสานะครับ ส่วนกระถางกระถางก็จะเป็นกระถางโบราณ กระถางพลาสติกนะครับที่ทิ้งแล้วก็จะนำมาปลูก เป็นไอเดียอย่างสุดซึ้งเลยนะครับ ส่วนสิ่งที่มีก็คือ การที่จะนำดินมาใส่นะครับ นี่ก็เป็นเข่งเข่งเก่าๆนะครับ เอาดินมาใส่ เอาดินมาใส่เพื่อจะปลูก อาจจะเป็นการเพาะเพาะพันไม้ครับ เพาะเปรียบกับ ดอกไม้นะครับ เพราะว่ากระถางจะเพาะไว้ อาจจะรอเวลาที่โตก็คงจะสวยนะครับ ตรงนี้ ส่วนข้างบนก็จะเป็นไม้ปีกครับ ไม้ปีกที่เขาเอามา เอามาตีเป็นหลังคาครับ หลังคา อาจจะกันน้ำกันฝนไม่ได้ แต่ก็ถ้ามองดีๆก็จะมีความโดดเด่นในตัวของเขานะครับ ส่วนเสา เสาก็จะเป็นไม้ที่เขาไปอาจจะขนมาจากที่อื่นนะครับ เป็นไม้ เป็นไม้ยูคา หรือว่าจะเป็นไม้ที่เป็นรูปลักษณะก็คือมีความโค้งงอในตัวของเขาครับ ก็จะมองเป็นศิลปะสวยงาม แต่ฝั่งนี้ก็จะมีการปลูกต้นมะละกอด้วยครับ มะละกอมีอยู่สามต้นทีเดียวนะครับ แต่ว่าข้างบนจะมีลูกไหมครับ ลองหันไปดูสิครับว่าจะมีลูกไหม อาจจะ อาจจะไม่มีครับลูก เพราะว่าคนเขาก็อาจจะเด็ดไป ไปตำมะละกอหมดแล้วนะครับ อาจจะไปรับประทานหมดแล้วก็เหลือแต่ต้นนะครับ โชว์ให้เราดูว่าเป็นต้นมะละกอจริงๆครับ ฝั่งนี้เป็นการปลูกผักครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นการปลูกผักด้วยวัสดุที่มีก็คือไอเดียสูงสุดก็คือเอาไม้ มาประกบกันแล้วเอาดินใส่ครับ นี่ครับ ก็เอาดินใส่ก็จะเป็นการปลูก พันไม้ปลูกพืชผักได้นะครับ ตัวนี้นี่คือคือไอเดียสูงสุดเลยนะครับ หาชมได้ยากนะครับ หาชมได้ยาก เอาไม้มาตั้งแล้วเอาดินใส่แล้วก็ปลูกพืชผักได้นะครับ นี่ครับ อาจจะสกปรกนิดหน่อยก็แต่ก็ดูดีนะครับ ก็อาจจะเป็นพันไม้ แต่ก่อนก็น่าจะสวยนะครับ แต่ก่อนน่าเสือสวย แต่ช่วงนี้อาจจะโดนความแล้งก็เกิด ก็เกิดความไม่ค่อยสวยขึ้นนะครับ แต่ก็มองดูดีนะครับ ทุกท่านครับ ไอเดียนะครับ ไอเดียสูงสุดเลยนะครับ สำหรับเจ้าของที่ทำเราก็ไม่ทราบว่าใครเป็นคนทำนะครับ เพราะว่า มองดูแล้วสะดุดตานะครับ กับเสาเสานะครับ เสาโบราณนะครับ ตัวนี้เป็นเสาโบราณครับ ดูดีครับดูดีครับ ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็พามาชมศิลปะสวยงามสองข้างทางนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากครับ